ครับแล้วก็
กาเลนะ ตังธัมมังอภิปูชยานะ ตังสังฆังอภิปูชยาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังสลาเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะมะยังพันเต วิสุงวิสุงลักขณตายศีลานิยาจามะ ตาติยัมปิมะยัง ศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะ
ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมานังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ อังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณัง
สรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิสังฆังสนาธิปาตาเวรมณี สิกขาปะทังกสินิมนต์พระสี่รูปเป็น สวดถวายพรพระเพื่อว่าเฮาสิบวช บวชหลวงพ่อนอนให้เป็นพระอยู่ประจำวัดเฮา พอตสวดถวายพรพระเสร็จ ก็สิเป็นการ เบิกเนตร เบิกเนตรแล้วจังสิถวายเข้าแก่วัดบุรพาคำยิ่งหมี ของได้เฮาเพื่อจะได้กราบได้ไหว้ สืบต่อไป นี่ก็ขอทำความเข้าใจ แล้วก็ขอนิมนต์ พระสี่รูปเข้าประจำพื้นที่ เพราะว่าจบจากเจริญพุทธมนต์ต่อด้วยสวดถวายพรพระ เวลามันบ่หลายมันสิมันสิยืดเยื้อ อันนั้นขอกราบนิมนต์เข้านั่งพื้นที่ไปเลย อ่าสี่รูปที่เฮานิมนต์กันมา อะระหะโต สัมมา สัม พุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณัง คัจฉามิทุกขังสรณังคัจฉา มิตติยัมปิพุทธังสรณัง